สวัสดีครับทุกคนผมชื่อ Nopee และวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Virtual Morality นะครับ เป็น episode ที่3มันก็จะมีชื่อว่า Shit Just Get Viral ก็คือสิ่งที่แม่งเกิดขึ้นแม่งไปแพร่หลายในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว จะเป็นไงก็ไปดูเลยครับ โอเค เราได้นั่งรถมากับซิกกี้แล้วก็เพื่อนซิกกี้ใช่ไหมไม่รู้ไปไหน
No service here.
Oh my god, really?
Is someone in there?
อ้าวไอ้อ้วนนั้นตายไหมเหรอวะเออแม่งไม่ตาย โอเคเข้ามาในบ้านบ้านใครก็ไม่รู้ใช่บ้านปะวะ
Oh.
โอ้ยเหี้ยชน <laughs> แม่งดื่มจนเมาใช่ไหม
I think I'm gonna be sick.
เอออ้วก
It's okay. You're still pretty.
ไม่เป็นไร เธอยังสวยอยู่ซิกกี้ครับทอมบอยจบ
How is she?
เธอเขาเป็นไงบ้างอ่ะ
You two go relax. I'll take her to the
พวก เธอสองคนพักผ่อนเถอะเดี๋ยว
Okay,
ผมจะ พาพวกเขาสองคนไปในห้องเองห้องอะไรวะห้องไหนดูดนั่นไงกูว่าแล้ว
thanks, guy. What a night. You okay, Abby?
โอเคไปแอบบี้
I guess.
ก็ว่าคงโอเค แหละ
I don't know what to believe anymore.
แต่ไม่รู้ว่าฉันจะเชื่อแล้วล่ะ
<laughs> What's the point of believing in anything when people are just getting killed left and right?
ไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อนะเพราะว่าคนก็โดน ฆ่า
I wish I could understand why, you know?
ฉันอยากจะรู้ฉันอยากจะเข้าใจอ่ะมันคืออะไร
It feels like a nightmare and
มันเหมือนฝันร้ายอะไรวะ
what?
อะไร
What's going on? What happened back there?
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านนั้นบอกความจริงดีกว่าดีกว่าโกหก
Oh, that creep, Leo.
โอ้ไอคน นั้นเลียว
What did he say again?
มันพูดว่าอะไรนะ
Something about going
บางอย่างเกี่ยวกับ
viral.
อะไรวะสิ่งแพร่หลายไปอินเทอร์เน็ต
Leo works for Guy,
แอบบี้
our host.
ลีโอทำงานกับกาย
Fuck.
เย็ดโด
Okay, we have to go now.
พวกเราต้องไปแล้วตอนนี้จำหน้ากายไม่ได้ว่ะเฮียกูลืมนะ <laughs> อ๋อไอ้กายไอ้หนุ่มหล่อนั่นเนี่ยเล่นคอมดัดเล่น โน้ตบุ๊ก
Took you so long? That bitch, Abby!
ทำไมนานจังเลยไอ้จีดองันแอบบี้ดูดิมันทำอะไรกับฉันแล้วก็โทรศัพท์กูฉันต้องการมันตาย
Look what she did to Oh, baby. We need to keep them alive for the launch.
เดี๋ยวต้องปล่อย
You go set up the feed.
โอเค
I'll go prep the movie.
มันยังไม่ฆ่าเรา
Hashtag
มันกำลังเตรียมงานไว้อยู่แล้วมันก็ค่อยฆ่าเราทีหลังแล้วเอาสว่านเจาะขามันยัง
murder.
hashtag murder hashtag ฆาตกรรม
I can't leave Halloween Funky. Not like this.
ฆาตกร
We have to do something.
ฆาตกรรมต้องทำอะไรบางอย่างอะปิดไฟไอ้สัตว์เข้ามาในบ้านปิดไฟ <laughs> ปิดไฟที่บ้านแม่งปิดหม้อไฟอะ เฮ้ยมันมืด อ๋อยังไม่มืดแม่งภาพดำ ปาปิดไฟ เรียวแม่งเข้ามาในบ้านละ
T minus 50 seconds. Do we have eyes on those drunk girls?
Yes, sir.
In the Colts, are they in position?
มันกำลังวางแผนกันอยู่นี่วะ
How we tracking?
มันกำลังตามคน
Like dealers.
So with this app specifically, we're in a culture war here where a lot of people are asking us, why murder in the first place? I mean, sex and drugs and all that stuff, people are
ทำไงดีดึง power ออก
that in our society.
ปิ้ว ดับ
Just sort of inject something that is more palpable, something more tangible, something that
แล้วแผนมันก็จะล้มเหลว ใช่ปะวะ ป่ะปิด แมวโอ้ไม่
They cut the power, those
มันตัด power ออกไอ้เหี้ยพวกนั้น โดนละโดนละ นี่เราตามหลังมันอยู่ไม่รู้ตัววะ อีนี่
Why not?
<laughs> มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวเฮ้ยมันคนละพวกเหรอวะ
We should go.
พวกเราควรจะไปแล้วแหละ เซ็ง สู้อะไรกันวะ มองอะไรอ่ะ ดูอะไรเมาไอ้เหี้ย ไปไหนอ่ะ จบ เกิดอะไรขึ้นกันที่บ้านบอกมาดิไม่จะไม่บอกความจริงจะโกหกดีกว่าคราวนี้นะ ไม่บอกเว้ย โกหกว่า
Fuck it.
ช่างแม่งเหอะ
So I guess it's just random then.
มันก็เป็นแรนดอม
All right. Good night.
เกิดขึ้นแรนดอมฝันดี
Good night, Ziggy.
บ๊ายบาย Good night ฝัน ดีซิกี้
Get some sleep.
นอนหลับฝันดีนะ ทำไมเรามาตามไอ้นี่วะ เอ๊ะ อ๋อคือเราโกหกเรายอมเป็นพวกเดียวกับมันเข้าใจละ
What's going on?
เซตเกิดอะไรขึ้น
Hey, I'm glad you're here. Take one of these. We're
ดีมากเลยเธอมาอยู่นี่
just about to start.
มันกำลังเริ่มแล้ว งานกำลังเริ่มอะไรวะ บวงสรวง นั่นใครอ่ะ ผมไม่รู้จักอีก หัวหน้าแน่
Friends,
พวกเพื่อนทั้งหลาย
we stand here tonight together
พวกเราอยู่ที่นี่ด้วย กัน
and apart. Apart from a world enslaved to the snapping, the yakking, the infectious artificial light of cell phones and screens. From all that is false, we disconnect. But tonight, we also reconnect with what makes us human. Each other.
งาน
To the
คือมันเป็นงาน บวงสรวงหาส้นตีนแม่งคือแม่งดื่มด้วยกันแล้วแบบว่าไอ้พวกนี้มันไม่ชอบคนที่มัน เล่นโทรศัพท์พวกโซเชียลใช่ป่ะมันก็แบบแม่งแบบเป็นพวกที่จัดการเหมือนที่ episode 2ที่ได้ดูกันมานะมันถ้าใครแบบพวกติดโทรศัพท์พวกถ่ายรูปลงโพสต์อะไรเงี้ยพวกนี้แม่งก็จะไปสังหารครับเพราะว่ามันรู้สึกว่านั่นมันไม่ใช่ชีวิตจริงแม่งก็เลยจะมาจัดงานเลี้ยงว่าพวกเราไม่ใช่พวกนั้น
death of technology.
พวกเราต้องการเทคโนโลยี
Seth, don't you know who that is?
เธอไม่รู้ว่านั่นใคร
Yeah, that's amazing, right?
Confront ทำให้เซตเห็นดิ เห็นว่าไอ้คนนั้นไม่ดีใช่ไหม
Listen to me, Seth.
ฟังฉันนะ เซต
I know it's never been easy finding a way.
ฉันรู้นะว่ามันหาทางออก
Abby, please
ยาก
It's not a Jesus thing. He's using you, Seth. He doesn't mean a word of what he says.
มันใช้ เธออยู่นะเซต ฉันไม่รู้หรอ กว่ามันพูดอะไรอยู่ดูนะ
Look, he has a camera crew right there.
มันมีกล้องพวกถ่ายรูปอยู่งั้นอ้าวเฮีย นักถ่าย
So I finally find something real, now you want to take it away from me?
กองถ่ายหาย
Everyone! She's an imposter!
เอ้ยมันเป็นตัว มันปลอมตัวมา คือกูพยายามที่จะช่วยมันให้มันเห็นนะว่าไอ้คนนั้นมันไม่ดีแล้วแม่งก็หาว่ากูปลอมตัวมาครับกูเลยโดนฆ่าเลยไอ้สัตว์ <laughs> มันทำเหมือนพวกอะไรวะเข้าโบสถ์อะไรเงี้ยเข้า ศาสนาอะไรแม่งแล้วก็ดื่มก็จะกลายเป็นพวกมัน พวกต่อต้านเทคโนโลยีโทรศัพท์โซเชียลเน็ตเวิร์กทั้ง
Friends, we stand here tonight.
หลาย โอเคนั่นแหละเตรียมตัว เซตแม่บอกว่าหัวหน้าสุดยอด Amazing โอ้โหมหัศจรรย์ถุย คุยส่วนตัว อ้าวไอ้สัตว์แล้วบอกไม่อยากถ่ายก็ถ่ายเองไม่ชอบโทรศัพท์ไม่ชอบเทคโนโลยีไอ้เหี้ย
Cut the shit, guy. What the hell is going on?
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยมึง
Okay? I see you're upset.
เดี๋ยวนะ ฟังก่อน เธอโกรธ
And I understand.
ผมเข้าใจ
I'm not into the whole killing people element myself.
ผมไม่ชอบฆ่าคนหรอก
That's what the people want.
แต่นั่นคือ สิ่งที่คนต้องการเราต้องให้พวกเขา
It's what we gotta give them. Supply and demand.
What?
สิ่งที่ต้องการ
You're saying that you're gonna...
supply and demand
Teddy Long, your friends,
เทดดี้วองเหรอ เพื่อนเธอ
they were sort of our beta, our test trial, you know, to work out the kinks in the app.
มันแค่ลองฆ่าดูเฉย
Great publicity.
ปรากฏว่าแม่ง work มากเลย
Now we're ready to launch.
ตอนนี้เรา
You sick
พร้อมที่จะเริ่มแล้ว
I'm gonna tell them.
I mean, okay.
ฮะ เดี๋ยวค่ะฉันจะ ฟ้อง
That means we'll have to launch with the alternative.
นั่นหมายความว่า
Three dead girls doesn't quite have the same oomph as cult
มันจะฆ่าเพื่อนเราทั้ง3คนเลย
But hey, it's your call.
คือถ้าเราฟ้องมันจะฆ่าเพื่อนเรา
Hurry though.
ปล่อยให้เพื่อนตายหรือปล่อยให้ตรงนี้ตาย คือมันจะฆ่าคนทั้งหมดตรงนี้เลย
Good choice. They're a bunch of assholes anyway.
ความคิดที่มาพวกนี้มันพวกปัญญาอ่อนอย่างนั้นเลย
Abby,
พิษเป็นพิษเหรอวะ
Get close up. Come on.
มาเราถ่ายใกล้เราถ่ายใกล้ใกล้
Shoulder. OTS, dirty it up. And pan that way. Yeah. So none of this was real?
I'm sorry, Seth.
สิ่งพวกนี้เป็นสิ่งหลอกลวงเหรอเนี่ยโทษทีนะเซธ
You seem like a pretty intelligent guy.
เอง ดูเหมือนคนฉลาดเลย
Professional. You ever been interested in an internship?
อยากจะลองมาทำงานพวกเราไหม
No, but I've actually always wanted one.
ไม่อะ อยากจะลองมาทำแต่ก็อยากลองทำดู
Hiring.
โอเคดีมากพวกเรากำลัง หาคนทำงานอยู่เราก็จะจ่ายด้วย ไอสัตว์
Abby.
แอบบี้
It was you, wasn't it?
มันเป็นเธอใช่ไหมเธอหยุดพวกเขาดูอีนั่นดิ <laughs> ไม่ฉันไม่หยุดพวกเขา
Stops nowadays.
ไม่มีอะไรหยุดทุกนี่ไม่มีอะไรหยุดอะไรได้หรอก ตอนนี้ในเวลานี้นั่นแหละจบแบบเหี้ยมาก
Now we're ready to launch.
โอเคมันจะฆ่าคนทั้งหมดนะเราก็ได้ปล่อยให้คนทั้งหลายในกลุ่มนั้นเนี่ยที่มันมาเข้าร่วมงานเนี่ยตายไป
Okay.
เราก็จะพยายามฟ้องใช่ไหม
That means we'll have to launch.
แล้วมันก็จะฆ่าเพื่อนเรา3คน ถ้าเราไม่ยอมให้มัน
Three dead girls doesn't quite have the same oomph as cult ritual suicide
ฆ่ากลุ่มนี้ มันก็จะฆ่าเพื่อนเรา
But hey, it's your call. Better hurry.
แต่เราปล่อยกลุ่มนี้ตายแล้วเราก็ลองให้เพื่อนเราตายดูดีกว่า bye bye เพื่อน bye bye ซิกกี้ bye bye โฮลี่ bye bye ไอขี้เมาฟ้อง
Wait! Listen to me.
เดี๋ยวฟังก่อนนะ
Guy
พวกเขาชื่อคันกายแอฟโฟ
Startup. He's killing
เขาเป็น CEO ของสตาร์ทอัพ
How do you know that?
เขาจะฆ่าเธอแล้วก็อัปโหลดมันแล้วเธอรู้ยังไงเพราะว่าเขามี
That's nice.
เว็บไซต์ไง Thailand เอาไอ้สัตว์มีประเทศไทยด้วยหนี
Get him!
จัดการมันแล้วก็เซตก็จะมองไม่เราเซตไปเถอะไปช่วยเพื่อนผู้หญิงเราดีกว่าอย่าบอกเขาตายแล้วอย่านะอย่าพึ่งนะเปิดเข้าไปตุ่มช้าอย่างนี้หมายความว่า
Sorry, Abby.
โทษขอโทษนะแอบบี้มาไม่ทันใช่ไหม
Rally?
อีดอกนั้นไม่เคยตายเลยสัตว์ <laughs> โอเค คราวนี้
Holly and Becky, not like this.
จะไม่ตัดไฟฟ้าออก
Do something.
ต้องทำอะไรบางอย่างแล้ว
I have an idea.
ไปหาลีโอ ไปคุยลีโอดีกว่า เราตัด power ออกไปแล้วคราวนั้นลีโอแม่ง คือเราเอาสว่านไปเจาะขามาแล้วมันเราจะคุยมันรู้เรื่องเหรอวะ เราจะไม่มีการแอบเลยนะเดินก็ไปคุยเลย
Minus 50 seconds. Do we have eyes on those drunk girls?
คุยนะลีโอ
In the cult?
ไอ้เหี้ยตะกี้แม่งเจ็บขาเลยแม่งเดินปกติแล้ววะ ฮะ
Tracking. 15 million viewers.
Specifically, we're in a culture war here where a lot of people are asking us, why murder in the first place? I mean,
ลีโอ
drugs and all that stuff. People are just like desensitized to that in our society. So what we want to do, we want to sort of inject
Turn it off.
<laughs> ปิดมันเดี๋ยวนี้
Now.
ฉันปิดไม่ได้ซิก
It doesn't matter.
มันไม่สำคัญหรอก
We're launching.
พวกเรากำลังจะเริ่มแล้ว
Seven different servers off-site all over the country.
17 เซิร์ฟเวอร์ทั่วประเทศไปหมด
There's no stopping the app.
ถึงเธออยู่พวกเราเธอก็หยุดแอปมันไม่ได้หรอก
Everybody wants to be a part of it.
ทุกคนอยากจะมีส่วนร่วม แล้วเธอด้วยมั้ง
Here.
เนี่ยดู มันให้เราเข้าด้วยเนี่ย
Join the team.
เข้าร่วมพวกเรา ดึงปลั๊กดึงเลยซิกิ ดึง ไม่ มันทำอะไรเราวะผลักเราตกบันได บีบคอ ได้กี่รอบเนี่ย
Turn it off. Now. I can't.
ปิดมันเลยปิดไม่ได้ มันจะดึง ปิดไม่สำคัญหรอกถึงเราจะเริ่มแล้ว
Servers off-site all over the
เออ กูรู้ว่ามีหลายเซิร์ฟเวอร์มีทั่วประเทศด้วย
You stop us.
ถ้ามึงหยุดกู
There's no stopping the app.
มึงหยุดแอปไม่ได้หรอก
We're number one on the App Store.
แอปนี้ที่หนึ่งใน App Store นะ ทุกคนอยากมีส่วนร่วมในนี้
You, Abby.
แล้วเธอล่ะ อยากเข้าร่วมหรือเปล่า โอเค ครั้งนี้เราไม่ได้เข้าร่วมแล้วครั้งนี้เราก็จะเข้าร่วม
Join the team.
ดูซิจะเป็นยังไง Join Join จอยครับซิกกี้โทษที เย่เป็นส่วนหนึ่งของ murder แล้ว แล้วซิกกี้ก็ไปจากเรา
Don't share, don't like, don't subscribe.
อย่าแชร์ อย่าไลค์ อย่า subscribe
I get it now.
Shame nobody listens.
กูเข้าใจแล้ว
In 8, 7,
7
6,
6
5,
5 4 3 2
3, 2.
โอเค มันจะฆ่าพวกนั้นใช่ไหมตายหมดเลย แล้วเซตก็ตาย และนั่นนะครับก็คือ Virtual Morality episode ที่ 3 นะครับ ปรากฏว่าทุกอย่างก็ได้ ออกไปนอกอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้ว เริ่มไม่สามารถจะเอาลบออกไปได้ แล้วแอปมันก็ถูกปล่อยออกไปแล้วใน App Store แล้วก็จะกลายเป็นที่หนึ่งของ App Store นะ คือแอปมันจะกลายเป็นที่หนึ่ง จะมีพวกชอบแบบฆาตกรรมอย่างเงี้ยก็โหลดเข้าไปดู คือแม่งแบบแอปสำหรับถ่ายฆ่าคนโดยเฉพาะ ดูเหมือนว่าเราจะไม่สามารถหยุดมันได้นะ ถึงแม้เราจะเลือกให้เพื่อนเราโดนฆ่า มันก็แอปมันก็ launch อยู่ดี ถึงเราให้กลุ่มนั้นโดนฆ่า แอปมันก็ launch อยู่ดี คือเหมือนกับว่าเราจะหยุดแม่งไม่ได้เลย สักอย่าง คือไม่ว่าจะเลือกทางไหน ก็ต้องมีคนตายหานะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจิตมันยังไงนะก็ไม่รู้ว่ามันจะมีใน episode ต่อไปหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมติดตามเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมชื่อ Nopee แล้วเราก็จะมาเจอกันใหม่ใน part หน้า เพียว